จ๋า เช้าวันนี้เราพร้อมที่จะสวัสดีทักทายกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเราต้องทำไงคะทั้งหมด stand up ทั้งหมด stand up ค่ะ เราพร้อมที่จะสวัสดีทักทายกันแล้วเด็กๆคะชิดนะคะ ช่วยกันร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัส
ดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าก็มาโรงเรียน ยามเช้าก็มาโรงเรียน
จะ
ภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย
สุข
ใจที่ได้มาพบกัน พวกเราอนุบาลเด็กไทย สวัสดี สวัสดีมีชัย สดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาโรงเรียน
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลย เรามาสวัสดีทักทายกันแล้ว เด็กๆ พร้อมที่จะขยับกายขยายสมองหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณครูอยากหาอาสาสมัครหนึ่งคนใครนะ เอาใครดีคะน้องมิ้นค่ะ น้องมิ้นมานะคะเด็กๆ พร้อมที่จะทำตามผู้นำหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยค่ะทำตามเพื่อนเลยค่ะย่ำเท้าค่ะ กัปตันค่ะเร็วค่ะลูกยูโรอ่ะหมุนค่ะ เก่งมากหมุนค่ะอ่ะย่ำเท้าค่ะย่ำเท้าค่ะอ่ะไหล่ค่ะ หัวเข่าค่ะ อ่ะหมุนค่ะ ย่ำเท้าแล้วหมุน อ่ะย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ ย่ำเท้าค่ะ ผู้ตามย่ำเท้าตามผู้นำค่ะ หมุนค่ะ หมุนค่ะกัปตันหมุนค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เด็กขยับกายขยายสมองแล้ว sit down ค่ะ sit down เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เอามือวางไว้บนไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ นะคะฝนตกจากมือซ้ายถือ มือขวาถือ พอถึงที่พักวางผักวาง เด็กๆเอาปลากับผักวางไว้ที่ตักตัวเองอย่าทำหายนะคะอย่าเอามือหลุดออกจากกันนะคะไม่งั้นปลากับผักจะหายเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทั้งหมดยืดหลังตรง ยืดหลังตรงเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ เด็กๆนะคะเรียนรู้หน่วยโตไปไม่โกงนะคะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับความพอเพียงนะคะความพอเพียงคืออะไรคะเด็กๆคือการอดออมนะคะแล้วก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะอ่ะคุณครูจะให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะเด็กๆลองช่วยกันตอบสิคะว่าอันนี้คือรูปภาพอะไรคะ รูปภาพกำลังทำอะไรคะ
เก็บเงิน
เก็บเงินกำลังออมเงินใช่ไหมคะมีใครคะ
มีคุณแม่
มีคุณแม่
มีลูก
มีลูกเอ๊ะเราออมเงินไปทำอะไรคะ
เอาไปเก็บซื้อบ้าน
อ๋อเอาไว้ซื้อบ้านเอาไว้ซื้ออะไรดีอีกคะ
เอาไปซื้อบ้านซื้อรถ
ซื้อรถและถ้าเด็กๆอยากได้ของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะนะเราต้องรู้จักเป็นไงคะ เก็บวันละนิดวันละหน่อยนะคะเราก็จะได้เงินเยอะนะคะพอเราได้เงินเยอะเราก็สามารถเอาไปซื้อสิ่งของที่เราอยากได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเด็กๆมีออมสินไหมคะ
มี
ไหนใครมีบ้างยกมือ
หนู
โอ้ออมสินเด็กๆเป็นรูปอะไรคะ
เป็นหนูเป็นลูกกระต่าย
เป็นรูปกระต่าย
รูปยาดม
เป็นรูปอะไรนะ
รูปยาดม
รูปยาดม อะไรคะ รูปอะไรคะ โอ้ไม่เป็นไรนะคะถ้าคนไหนไม่มีกระปุกออมสินเราก็สามารถเอาอย่างอื่นมาเป็นกระปุกออมสินได้เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนะคะหรือเป็นกระป๋องก็ได้ที่มันมีฝาปิดใช่ไหมคะนะเราอยากออมเงินนะคะเราก็สามารถเอาเงินเข้าไปใส่แล้วเราก็ปิดไว้นะในขณะที่ออมเด็กๆก็เป็นไงคะไม่เอาไปใช้จ่ายนะคะออมไว้ให้เยอะก่อนเอาไว้ให้มันเต็มก่อนแล้วเด็กๆก็ค่อยเอามาซื้อของที่อยากได้ นะคะเราไม่ฟุ่มเฟือยนะคะอย่างเช่นเวลาสมมุติพ่อแม่ให้เงินเรามา5 บาทเราใช้หมดเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วที่เหลือเราไปทำไงคะ
ไม่
เอาไปหยอดกระปุกออมสินเก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะพอเรารู้จักการออมนะคะชีวิตเราก็จะเป็นไงคะพอตอนโตเราก็จะมีเงินนะคะและชีวิตเราก็จะมีความสุขคนที่มีเงินมีความสุขไหมคะ
มี
มีแล้วคนไหนที่ไม่มีเงินมีความสุขไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเพราะว่าอะไรอยากได้อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อเพราะเราไม่มีเงินเพราะเราไม่รู้จักการออมตั้งแต่เล็กนะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆรู้จักการออมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะแล้วพอถึงเวลาตอนโตแบบคุณครูนะคะเด็กๆก็จะมีเงินเยอะมากนะคะนอกจากนะคะการออมแล้วนะคะเราก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคืออะไรคะ
ใช่
ของอะไรที่มันมีประโยชน์ เราก็ซื้อได้แต่ของอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เราซื้อไหม
ไม่
ไม่ซื้ออย่างเช่นอะไรคะไม่มีประโยชน์เลยอะไรคะ
ลูกอม
ลูกอม
ของเล่น
ของเล่นนะคะอะไรอีก
ขนม
ขนมไอติมนั่นแหละก็คืออาหารนะคะแสดงว่าเด็กๆนะคะรู้จักการใช้จ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นะรู้จักการไม่ฟุ่มเฟือยจะทำยังไงแล้วก็รู้จักการอะไรคะการที่เรา ออมไว้เยอะๆนะคะรู้จักการอดออมแล้วก็คือออมไว้เยอะๆเพื่ออนาคตวันข้างหน้านั่นเองนะคะอ้าวทีนี้คุณครูนะคะก็จะมีเพลงให้เด็กๆฟังเด็กๆอยากฟังเพลงไหมคะ
อยาก
อยากฟังเพลงไหมคะ
อยากฟังค่ะ
เพลงโตไปไม่โกงนะคะ สามารถตบมือได้นะคะ
ที่เราต้องมี เป็นคนดีก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่
เราก็จะมาเรียนรู้ความพอเพียง พอเพียงแบบไหนคะ พอเพียงโดยการที่เราจะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ เราสามารถ ปลูกเองได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อปลูกอะไรคะ ปลูกผัก ปลูกผักพืชสวนครัวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งคะน้าพริกมะนาวนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะนะเพราะเราจะไม่ฟุ่มเฟือยไงคะนะเราก็ต้องช่วยกันอดออมปลูกผักกินเองนะคะ นอกจากไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ยังปลอดสารพิษอีกนะคะอ้าวหลังจากที่เราปลูกแล้ว ผักที่เราปลูก เราเอาไปทำอะไรได้อีกคะ เอาไปทำอะไร
เอาไปต้ม
เอาไปทำอาหารรับประทานได้นะคะนะแล้วก็เอาไป
แบ่งปัน
แบ่งปันเอาไปขายได้นะคะ เอาไปสร้างรายได้ได้อีก เราได้เงินมาแล้วเราก็เอาไปทำอะไรคะ
หยอดกระปุก
เอาไปออมนะคะ แล้วอนาคตต่อไปเราโตแสดงว่าเราต้องมีเงิน
เยอะ
เยอะนะคะหันหน้ามาทางนี้ค่ะบิงโกขานะอ้าวเด็กๆรู้จักถั่วงอกไหมคะ
รู้จัก
วันนี้เราจะมาเพาะถั่วงอกกัน เพาะถั่วงอกโดยการใช้เมล็ดถั่วเขียวนะคะก็บอกให้เด็กๆเอาเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะวางบนตะกร้าตะแกรงนะคะ แล้วก็นำเมล็ดถั่วเขียวโรยให้ทั่วเลย หลังจากนั้นก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ปิดทับแล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำทุกวันทุกวันถั่วงอกของเราก็เจริญเติบโตกลายเป็นแบบนี้เลย เด็กๆเคยทานไหมคะ เคยทานที่ไหนคะ
ที่บ้าน
ที่บ้านใส่อะไร ในถั่วงอกอะไรอะไรที่ใส่ถั่วงอก
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเด็กๆส่วนมากจะเจอในก๋วยเตี๋ยวนะคะไหนใครเคยกินผัดถั่วงอกอย่างเดียวไหม ผัดถั่วงอกอย่างเดียวก็อร่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาลงมือทำกัน คุณครูมีนิทานนะคะ เด็กๆอยากดูนิทานไหมคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังค่ะ
ตอนปลูกถั่วงอกไม่ง่ายเลย เย็นวันนี้ให้ทุกคนล้างถั่วเขียวและแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน เช้ามาก็วางทิชชู่บนตะกร้า รดน้ำให้ชุ่ม ใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไป แล้วเอาทิชชู่วางทับ รดน้ำอีกครั้ง ใส่ถังที่ไว้ที่มืดๆ แต่ต้องเปิดมารดน้ำทุกวันนะจ๊ะ เราก็จะได้ถั่วงอกแบบนี้ เช้าวันจันทร์
อะไรคะ เด็กกำลังทำไงคะเด็กๆกำลังออมเงินอยู่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามได้ไหมคะ คุณครูแจกคนละ10,000ใบนะคะ1ใบเสร็จแล้วให้เด็กๆเป็นไงคะ ระบายสีได้เลยนะคะเริ่มลงมือได้เลยค่ะ เริ่มลงมือได้เลยค่ะ คนไหนได้แล้วลงมือได้เลยค่ะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เริ่มลงมือค่ะ ระบายสีให้สวยงาม
ขอบคุณครับ คุณครูคะของนี้เหรอคะ
ไปได้แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ จากที่เรานะคะดูนิทานกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมานะคะทำการเพาะถั่วงอกนะคะ อุปกรณ์ในการเพาะถั่วงอกมีอะไรบ้างเด็กๆมาดูค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้คืออะไร
ถั่วเขียว
เมล็ดถั่ว เขียวนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ ตะกร้าแบบมีรูแบบนี้นะคะ อันนี้อะไรคะ กระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้ น้ำเปล่านี่เองนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำนะคะ คุณครูจะสาธิตวิธีการทำก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำกันเป็นกลุ่มได้ไหมคะ คุณครูจะสาธิตการทำก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมตะกร้านะคะ พอเตรียมตะกร้าเสร็จนะคะ เราก็จะนำกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ มาวาง นะคะ มาวางปิดให้ทั่วเลยนะคะ ปิดให้ทั่วเลย หลังจากนั้นพอเราปิดหลาย ๆ ชั้นนะคะ หลังจากนั้นพอเราปิดหลาย ๆ ชั้นแล้ว เราก็จะเอาเมล็ดถั่วเขียวนะคะโรยบนกระดาษทิชชู่นะคะโรยบนกระดาษทิชชู่เสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะ ฉีดน้ำรดน้ำนิดนึง หลังจากนั้นเราก็เอากระดาษทิชชู่อีกนะคะ ปิดทับบนถั่วเขียวนะคะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็รอ นะคะ รอประมาณ 3-4 วัน เมล็ดถั่วเขียวของเราก็จะกลายเป็นถั่วงอกยาว นะคะ แต่พอหลังจากนั้นเด็กๆต้องคอยรดน้ำทุกวันได้ไหมคะ เด็กๆพร้อมจะทำหรือยังคะ มาสรุปความรู้กันนะคะว่าวันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้าง วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยโตไปไม่ เราเรียนเรื่องของความพอ เพียง ความพอเพียง การประหยัดอดออมก็คือการออมเงิน ออมไปทำอะไรคะ เอาไปไว้ทำอะไรคะ เอาไปไว้ใช้เวลาจำเป็นนะคะนะออมวันละนิดวันละหน่อย เอาไปใช้เวลาจำเป็น ถ้าเราใช้เงินหมด เราไม่มีเงินออมเลย เวลาเราจำเป็นขึ้นมาเกิดเจ็บป่วย เรามีเงินรักษาไหมคะ ไม่มีนะคะ การไม่ฟุ่มเฟือยก็การที่ซื้อเลือกซื้อเลือกใช้แต่ของที่มีประโยชน์และมีคุณค่านะคะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยการเอาเงินไปซื้ออะไรคะ ซื้อของเล่นนะคะ หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นเลยนะคะอ่ะแล้ววันนี้เราก็เรียนถึงเรื่องความพอเพียงการอะไรคะ ทำอะไรคะเด็กๆทำอะไรคะวันนี้ การเพาะถั่วงอกนั่นเองนะคะ การเพาะถั่วงอกก็คือความพอเพียง เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราปลูกเองได้เราทำเองได้ แล้วเพาะถั่วงอกเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกคะ
เอาไปขาย
เอาไปขายเอาไปสร้างรายได้ เอาไปทำให้เรามีอาชีพก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามันเกิดเหลือเยอะเกินไปเราสามารถเอาไปแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะในเรื่องของโตไปไม่โกงและความพอเพียงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ตอนเช้าให้เด็กๆช่วยกันรดน้ำถั่วงอกได้ไหมคะ
ได้
แล้วเราจะมาดูความเปลี่ยนไปของถั่วงอกนะคะว่าเราใช้เวลากี่วันกว่าถั่วงอกจะโตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วหลังจากถั่วงอกโตแล้ว คุณครูจะให้เด็กๆเอาไปขายได้เงินเอาไหมคะ
เอาค่ะ
งั้นวันนี้ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ